จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณกินโยเกิร์ตหมดอายุ เมื่อวานนะคะ ma-yom ได้ไปเจอ บทความบทความหนึ่งซึ่งอยู่ในนิตยสารออนไลน์ของต่างประเทศนะคะ เขาก็พูดถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ ก็คือว่ามันจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกินโยเกิร์ตที่หมดอายุแล้วเข้าไป ในนั้นเขาก็เขียนนะคะว่าจะมีอาการสามอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา ถ้าเรากินโยเกิร์ตหรือว่ากินอาหารที่หมดอายุเข้าไปแล้ว อาการแรกเลยคือท้องเสียค่ะ อาการท้องเสียมันก็เป็นอาการทั่วไปเนาะ ซึ่งคิดว่าหลายๆคน เพื่อนๆหลายๆคนก็คงเคยท้องเสียจากการกินอาหารที่บูดหรือว่าอาหารที่เสียบางทีเราก็ไม่ได้รู้ตัวหรือว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะกินเข้าไปนะคะ อาการนี้มันเป็นอาการทั่วไปเลยที่เกิดขึ้นได้ แม้ว่าโยเกิร์ตอะจะมีเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อตัวดีนะ เป็นเชื้อกู๊ดแบคทีเรีย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะไม่มีเชื้อที่ไม่ดีอยู่ในนั้นนะ สามารถที่จะมีการปนเปื้อนของเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคได้ ซึ่งการปนเปื้อนเนี้ยมันก็มาจากวิธีการจัดการ แล้วก็การจัดเก็บ ของอาหารก่อนที่จะมาถึงเรา หลังจากที่ผู้ผลิตเนี่ยผลิตโยเกิร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีการขนส่งเพื่อมาที่ศูนย์กระจายคือตลาดหรือว่าศูนย์ห้างสรรพสินค้าใดๆก็แล้วแต่ ซึ่งในระหว่างทางที่จะมาถึงเนี่ย ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ หรือว่าอุณหภูมิไม่ถึง อุณหภูมิไม่เป็นไปตามมาตรฐาน ก็มีส่วนที่จะทำให้เชื้อที่ปนเปื้อนเข้ามา ซึ่งเป็นเชื้อที่ก่อโรคเนี่ยมันเกิดการเจริญขึ้นมาได้ ทีนี้พอมันเจริญขึ้นมาแล้ว แล้วเรากินเข้าไป มันถึงจุดที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ ถ้าอาการท้องเสียมันเกิดขึ้นไม่มากเนี่ย ไม่ได้รุนแรง เราก็อาจจะใช้วิธีการดื่มน้ำเข้าไปเพื่อชดเชยน้ำที่เราสูญเสียไปทางการขับถ่าย แต่ถ้ารุนแรงมาก มีอาการอื่นๆร่วมด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงในในข้ออื่นๆเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องไปพบแพทย์ นั่นคือข้อแรก ข้อสองคือปวดท้อง คุณจะมีอาการปวดท้อง ปวดเกร็ง ปวดบิด หรือว่าปั่นป่วน มีลมอยู่ในท้อง ซึ่งอาการตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่า มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณเนี่ยกินโยเกิร์ตที่หมดอายุเข้าไปแล้วสักระยะหนึ่ง อาจจะแสดงอาการหลังจากนั้น หลังจากที่กินเข้าไปนะคะ เป็นชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง หรืออาจจะแสดงอาการหลังจากนั้นเป็นวันก็ได้ ซึ่งตรงนี้ มันขึ้นอยู่กับชนิด แล้วก็ปริมาณของเชื้อจุลินทรีย์ที่คุณได้รับเข้าไป ความรุนแรงก็แตกต่างกัน อาจจะมากหรือน้อย นั่นแหละค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณ แล้วก็ตรวจเชื้อ อาการปวดท้องอ่ะเป็นอาการที่ทรมานมากเลยนะคะ เพราะ ma-yom ก็เคยเคยเป็น แต่ว่าไม่ได้เกิดจากการกินโยเกิร์ตที่หมดอายุนะคะ มันเกิดจากการที่เรากินอาหารอะไรบางอย่างเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ว่ามันมีการปนเปื้อน พอกินเข้าไปอ่ะสักระยะหนึ่งก็ปวดแล้วก็เกร็ง แล้วก็มีลม มีลมอยู่ในท้องเยอะมาก คือแล้วมันเป็นอาการที่เกิดขึ้นนาน สามสี่ ชั่วโมง ก็กินยาธาตุยาอะไรเพื่อแบบช่วยลดอาการปั่นป่วนพวกนี้นะคะ ก็โชคดีไป ถ้าเป็นมากก็คงต้องไปหาหมอเหมือนกัน สาม คืออาการอาเจียน อาการอาเจียนเนี่ยจะเป็นอาการในลำดับที่สาม หลังจากที่มีการปวดท้อง ท้องเสีย แล้วอาเจียนก็จะตามมา ซึ่งการอาเจียนเนี่ยมันเกิดจากการที่ร่างกายอ่ะต้องการขับตัวเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคเนี่ยออกไปจากร่างกายเรา ซึ่งมันจะกำจัดทุกช่องทางค่ะ คืออาเจียนก็คือให้ออกมาทางปากเนาะ แล้วก็ท้องเสียให้แบบถูกขับถ่ายออกไปทางแบบทวารหนัก หลังจากที่มีอาการเนี่ยทุกอย่างก็จะดีขึ้นในภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ถ้าไม่รุนแรงมากจะหายไปเองได้ใน สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่ว่าถ้ามันค่อนข้างรุนแรง อาการไม่ดีขึ้น หรือว่ามีอาการอื่นแทรกซ้อนเข้ามาหลังจาก สี่สิบแปด ชั่วโมงนะ เขาก็แนะนำให้ว่าต้องไปพบหมอ ไปพบแพทย์ คือในบทความที่ ma-yom เอามาเนี่ย เขาพูดถึงโยเกิร์ตที่หมดอายุแล้วเรากินเข้าไป ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มันก็ใช้ได้กับอาหารทุกชนิดเลย ไม่ใช่แค่เฉพาะโยเกิร์ตนะเนาะ คืออาหารทุกชนิดถ้าหมดอายุไปแล้วเราก็ไม่ควรกิน มันง่ายมากที่เราอ่ะจะอ่านข้างฉลาก แล้วพอเห็นว่ามันเกินวันหมดอายุแล้วเนี่ย เราก็ทิ้งไปซะ เพราะเราจะได้ไม่ต้องมาเผชิญกับปัญหาสุขภาพสามอย่าง คือท้องเสีย ปวดท้อง แล้วก็อาเจียน สุดท้ายของบทความนะคะ เขาจะมีประโยคอยู่ประโยคนึงอะขึ้นมาแล้วเรารู้สึกอ่านแล้วแบบ เออชอบอะชอบมากเลย เขาเขียนไว้ว่า your health is within your hand ชอบอะใช่เลย สุขภาพของเราอะอยู่ในมือของเรา ดีดี บางทีอะเราก็เห็นแหละว่าข้างขวดอะมันเขียนว่ายังไม่เลยวันหมดอายุ แต่เรากินไปอะแล้วเราท้องเสีย มันจะดีกว่าไหมถ้าเราอะดูอาหารให้เป็น คลิปหน้านะคะ ma-yom ก็จะมาขยายความตรงนี้นะคะ มันเป็นประโยชน์มากเลย ถ้าเราจะดูให้ออกว่าลักษณะโยเกิร์ตแบบไหนล่ะ ที่เราอะไม่ควรกิน คลิปหน้าเจอกันนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้ ma-yom ด้วยการ subscribe นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ